ดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ conference ตานีกรุ๊ปไทยแลนด์นะฮะ conference QRK5 Thailand นะวันนี้ก็มานัดเจอกันนะฮะมาพูดมาคุยแล้วก็มา test นะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่อย่างนี้ก็คือท่านEcho 20 Hotel Quebec Victor นะฮะ
จอร้อยครับ
เจ้าของอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าตลกอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ผมเยอะมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ
ครับตรงนี้แหละครับที่
แสงตะวัน ลับลงตรงโค้งขอบฟ้า พอรุ่งเช้ามาแสงนั้นก็หวนมาใหม่ เปรียบเช่นชีวิตมีมืดมิด มีสดใสหมุนเวียนเปลี่ยนไป คล้ายดังดวงตะวัน แม้นลำบากเหนื่อยยากจิตใจอ่อนแอ ขออย่ายอมแพ้ ยิ้มสู้และพร้อมฝ่าฟัน หนักเอาเบาสู้มันเรียนรู้ ใจมุ่งมั่นคงมีสักวัน สวรรค์เปิดทางสดใส ไม่มีสิ่งไหน ง่ายได้ที่จะได้มา มีเพียงคนกล้าคนมุ่งมั่นเท่านั้นคว้าชัย คนที่ยอมแพ้คนอ่อนแอ ย่อมไร้จุดหมายสู้เข้าไป เพราะเส้นชัย เมื่อถึงมันช่างสวยงาม ส่งเพลงนี้เป็นแรงใจ ให้เสมอ ยามใดที่เธอ อ่อนล้าพร้อมยืนเคียงข้าง เส้นทางชีวิต มีมืดมิด มันต้องมีสว่างไม่จนหนทางสู้สอย่างย่อมถึงจุดหมาย ไม่มีสิ่งไหน ง่ายได้ที่จะได้มา มีเพียงคนกล้าคนมุ่งมั่นเท่านั้นคว้าชัย คนที่ยอมแพ้คนนั้นแอ ย่อมไร้จุดหมายสู้เข้าไป เพราะเส้นชัย เมื่อถึงมันช่างสวยงาม ส่งเพลงนี้เป็นแรงใจให้เสมอ ยามใดที่เธอ อ่อนล้าพร้อมยืนเคียงข้าง เส้นทางชีวิต มีมืดมิด มันต้องมีสว่างไม่จนหนทางสู้สอย่างย่อมถึงจุดหมาย เพราะว่าเส้นชัยมีเอาไว้ ให้คนสู้
โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ conference ตานีกรุ๊ปไทยแลนด์นะฮะ conference QRK5 Thailand นะวันนี้ก็มานัดเจอกันนะฮะ มาพูดมาคุยแล้วก็มา test นะครับอุปกรณ์ต่างๆ ที่อย่างนี้ก็คือท่านEcho 20 Hotel Quebec Victor นะฮะ
จอน้อยครับ
เจ้าของอุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าตลกอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ผมเยอะมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่ท่านเคยได้ยินนะครับว่าเป็น ECHOLINK on Trip นะฮะ ECHOLINK on Trip ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
คล้ายๆบอมอะครับ
ก็นะครับก็จะมีกล่อง ECHOLINK แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้ก็แปลงสัญญาณจาก รับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะรับขึ้นมาแล้วก็จ่ายไฟให้กับแบตเตอรี่นะฮะเข้าแบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่จะจ่ายไฟเข้ากล่อง
ครับ
ด้วยแล้วก็วิทยุด้วยนะครับผม
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็ทีนี้เป็นสายอากาศนะครับลงมาครับตรงนี้เป็นสายอากาศที่จะออกอากาศ
สายอากาศครับ
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็สามารถอันนี้เป็นกล่องที่ติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เป็นสถานีลิงก์ที่ใช้ได้กับทุกที่ทุกทาง
ติดท้าย เป็นสถานีลิงก์นะฮะ ครับ สมมติว่าเข้าป่าไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยก็ไปจอดรถไว้นะฮะ
ถูกต้อง เก็บเห็ด
จอดรถไว้เสร็จแล้วก็สามารถใช้ handy ประเภทอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้อง
handy อย่างเงี้ยก็เชื่อมต่อกับ สถานีลิงก์เข้ามาได้นะครับผมนั่นแหละ
สถานีลิงก์
นี่แหละคือผลิตภัณฑ์จาก พี่จอยนะฮะแล้วก็พี่ได้รับการสนับสนุนหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ
ครับผม พัฒนาร่วมกันครับผม
พัฒนาร่วมกันนะฮะ
ครับครับครับ
อันนี้อุปกรณ์นี้ก่อนนะครับของพี่ Two Zero Hotel Quebec Victor นะครับผมส่วนทางนี้ก็พี่เป็นEcho 24 Papa Lima Alpha พ่อลิงชลบุรีขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็มาด้วยแล้วครับแล้วก็จะมีอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับอันนี้
อะไรของคุณ
สถานีลิงก์นะครับ
ยิงเลิฟเลย
สถานีลิงก์เลิฟเลยนะฮะนอกจากจะมีที่เขาย้อยเพชรบุรีแล้วนะก็จะมีที่เลยนี่ก็คือ Echo 29 Bravo Romeo Echo สุดหล่อของเรานะครับสวัสดีนะครับนี่วันนี้ก็ได้นำอุปกรณ์มา test มาทดลองนะฮะกล่องครับผมพี่ชาติอธิบายได้เลยครับ
นี่คือกล่อง ตัวนี้ทำหน้าที่แทนคอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็น
ครับผม
เรียกว่ากล่องใหญ่
มีโปรแกรม ECHOLink
<laughs> ครับผมครับผม
ออก Excel เลย แล้วก็คือตัวรับส่งสัญญาณนี่เป็น Handy
ครับส่งสัญญาณเป็น handy นะฮะ
ครับ อันนี้ชุด supply
ครับ ครับ ครับ
พิชาทำไง
อันนี้ก็จะออกอากาศด้วยวิทยุสื่อสารชนิดที่ว่าเป็นเครื่อง
พิชาไปแอปทำไง
นี่เน็ตโต
handy นะฮะ ในระยะหวังผลก็คือ5กิโลถึง6 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ห่างไกลออกไปถึง
VWC แสนสว่างครับ เดี๋ยวทดสอบสัญญาณแป๊บนึง
10 กิโลเมตรหรืออะไรอย่างนี้ก็จะ
สัญญาณแป๊บนึง
ตาม ระยะของเครื่องมือวิทยุสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่อง handy ก็ระยะหวังผลก็ประมาณสัก5กิโลเมตรนะฮะ6กิโลเมตรหรือเสาสไลด์ก็จะได้สัก10กิโลเมตรนะฮะตามระยะปกตินะครับผมตอนนี้ก็เชื่อมโยงเป็นสถานของสถานีลิงก์แล้วนะครับ
VC ครับ
อันนี้ลิงก์
เปิด VC
เรียกว่าลิงก์อะไรดีพี่ชาติเรียกว่าลิงก์อะไรเนี่ย
ลิงก์เลิฟเลยครับ
ลิงก์ love เลยนะฮะรักเลยรักเลยนะฮะผมตอนนี้ก็กำลัง test กำลังทดสอบทดลองก็มีพี่
พิชาแอด ใส่ IP 192 192.168.1.1
Hotel Sierra Seven Sierra Sierra November นะครับผม แล้วก็จะมีพี่
แล้วก็.1
Echo Two Zero Sierra Zulu Uniform
ยูนิฟอร์ม
สวัสดีครับแค่นั้น
นะครับผมแล้วก็มีพี่
ตั้งชื่อ
ที่ขาดไม่ได้ครับพี่น้องของเรานะครับพ่อลิงนะฮะ พ่อลิงแม่กลองพ่อลิงมหาชัยสมุทรสาครนะครับ
ใจ
วันนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะฮะ
เลยปิดนะ
ดูแลน้องๆนะฮะทุกคน ทางนี้ก็น่าจะเป็นท่านเป็นใครครับ Two Zero Hotel Quebec Victor -R ใช่ไหม
กีฬา
คุณตุ๊กครูตุ๊กครูตุ๊ก ครูขวัญนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับเอ๊ะครูตุ๊กมาจากไหนเนี่ย ครับผมครับผมทางนี้ก็จะเป็น ท่าน
ปิดก็
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ปกติมันทำงานมันปกติแล้วไม่ทำอะไรแต่พูดถึงว่าเราจะเข้าไปดู
Echo 27
ก็ปิด
Golf Alpha Quebec นะครับเอ้าแล้วยังไม่เห็น RGI เลยเนี่ยไหนถ่ายมาทาง RGI หน่อยสิRGI โอเค
ครับขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ RGI สุดหล่ออยู่นี่ครับ
โอ้
โอเคครับผม
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกล่ะมี test มีทดลองกำลังทดลองทดสอบอยู่เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับปิดไปน่าจะดับ
บ๊ายบาย
ผมทดลองมานี่หลายเดือน
ไม่รู้ต้องเติมเหรอต้องเติมเงินหรือว่าอะไร
ใช้ซิมเติมเงินหรือซิมรายเดือนก็ได้
แล้วแต่ซิมเรา แต่ว่าอันนี้เป็นซิมที่ผูกกับโทรศัพท์นะพี่เนาะ
อ๋อ
เป็นมัลติซิม
ก็ซิม ก็มีเบอร์ดิ
มีเบอร์ก็เบอร์หลักของเราครับ
มีครับ แต่เราใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
อันนี้ถ้าเราทำ multi SIM มาปุ๊บเราจะจ่าย
ครับผมสัญญาณมาดีเลยครับ
เท่าเดิม
ทีเดียว
คุณลุง
แต่ว่าเราใช้เหมือน
ชัดเจนมาก audio clear เลย
แตกซิมครับ
มานิ่งเลยไม่มี background ไม่มีโซดาใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
อ๋อแล้ว ทำไมถึงจ่ายเท่าเดิม
ชัดเจนมากผ่านลิงก์อะไรครับเนี่ยขออนุญาตสอบถาม
ก็จ่ายเท่าเดิมครับมันทำ multi SIM ได้ครับ
โคลนไงโคลนซิ
ครับ
มันโคลนซิมมาแต่ว่า
มให้
เป็นซิมพ่วงอะไร
ซิมที่โคลนมาจะใช่ครับ
แต่ซิมเดียวกัน
ใช่แต่ว่ามันจะเล่นเน็ตได้อย่างเดียวซิมทำได้5ซิมอ่ะ1ซิมทำได้5ซิมครับ
อืม
อย่างที่
ลิงท่านรอง
พี่น้องมีซิมที่อยู่แล้วโทรอยู่แล้วเนี่ย
นายกสมาคม จังหวัดบึงกาฬครับท่านโออสกาเซราโฮเทลครับ
พี่น้องไปทำซิมเพิ่มได้ 4ซิม แจกให้คนอื่นได้
ลิง
เพื่อให้
แต่
ปลาน้อง
เขา
ใช้ไวไฟได้อย่างเดียว
ครับ
ใช้อินเทอร์เน็ตซิมอย่างเดียวใช้ซิมเนี่ยเป็นเน็ต
ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
เป็นเน็ตอย่างเดียวโทรเข้าโทร
ซิม
ครับผม
ออกไม่ได้
ใช่ครับบอกกลับไปใส่ของจอยก็ทำให้ลูกซิมนึง
ขอบพระคุณครับที่ report สัญญาณให้ทราบครับ
อืม
คุยไปก่อนพี่ชาติ
ให้เขา
อย่างยิ่งเลยขอบคุณลิงก์
เล่นเน็ตได้อย่างเดียว
คุยไปกำลังถ่าย
ที่
อีกเบอร์ของเขา
ลิงก์ฝาหนอฝาอะไร
มันจะบอกกลับไปใส่เพิ่มอีก2ซิม
ขออภัยด้วย
เออได้เหรอ
เขา 2ซิม
ได้ข่าวว่าไป
บอกเอามาให้เนี่ย
ก็อีกเบอร์หนึ่งเขาไว้โทรอย่างเดียวเขาไม่มีซิม
แปดริ้วกลับมาแล้วใช่ไหมครับลิง
บอก
เขา
ฝา
นาโนเนี่ย
ไม่มีเน็ตเล่นเขาก็จะแบ่งเน็ต
หนอ ครับ Hotel Sierra 4 Sierra
โอ
แต่ก็จ่าย
อะ
้
เท่าเดิม
ไรนะ Oscar
อย่างนี้เราก็ซื้อ
เป็น
Hotel หรือเปล่า
ตัวนี้กล่องหนึ่งแล้วเอา
ขออภัยด้วย
ซิมอีกอันหนึ่ง
ยังไงครับ
ถ้า
ซิมอีกซิมหนึ่งใส่
เรียกนามเรียกนามผิดครับผม
ใช่ ไว้ที่บ้าน
ครับ
ที่บ้าน
ที่มันไม่มีเน็ตสายเข้า
อืม
ก็ได้
เพราะตามบ้านเรามันยังไม่ติดคน
อันนี้ปล่อยซิม
Hotel
แต่เป็น
ปล่อยเน็ตได้ปล่อย
Sierra 4 Oscar Sierra Hotel ครับ
เขาพวกนั้นเขาวิ่งผ่านเน็ต
นี่ได้ด้วยแลน
รองนายก
หน่วยงานเยอะ
ได้ด้วยครับ
สมาคมเพิ่น
บางทีถ้าเกิดเปิดมาเขาจะบอก
ก็มาเปิด เป็นลิงก์ไป 2-3 วันนี่แหละเราก็เพิ่งมาเปิดนี่แหละครับท่าน
แล้วซิมที่เป็นเบอร์เดียวที่เป็นพ่วงกับเรา ต้องเอาซิมที่ไหน
โอ้ผ่านทางบ้านผือทำไม
ไปที่
ถามพวกนี้
ถือว่า
ไปที่ศูนย์
เขาบอกว่า
เป็น
มัน
มีโอกาสมาอยู่
น้อยแท้มันเป็น
ทำบอกทำ
เออ
แต่เขา
multi SIM
เป็นลำลิงพ่อเนี่ย
กลัวว่าเอามาแล้วมันไม่มีคนเล่นไง
ก็เนี่ยเบอร์เดิม
เลยไม่หยิบมา
ก็เลยไม่หยิบมา
ที่เนาะแต่ก็ใช้เบอร์เดิมแต่ว่าไปทำอีกซิมมาใส่
บอกว่าถ้าเกิดมีอ่ะก็บอกผมเลยประมาณนั้น
บ้านผืออยู่ไหมครับ
F40
ที่ถามว่าชั่วโมงนี้จะเล่นจริงๆต้องเล่นคอมพิวเตอร์
แล้วตอนก็ทำอีกซิม
ที่
บอร์ดปกติ
ใช่ใช้ Wi-Fi
ใช่
Hotel Sierra
ไม่งั้นก็
เดียว
4
อืมใช่
โน้ตบุ๊ก
Whiskey Kilo Bravo รับรู้
เนี่ยเราใส่
แต่ถ้าเกิดมา
ชัดเจนเลยนะครับ
F40 จ่ายเท่าเดิม
ดัดแปลงพวกเนี้ย
ทำไม
ไอเบอร์
ผมว่าบอร์ดอะไรไม่รู้
สัญญาณผมไม่ได้
มันทนไง
ใช่เบอร์เดิมของจอยมัน
ฟังอยู่ไหมนะครับคน
บอร์ดตัวบอร์ดมันทนไง
400 จ่าย
อืม
ขึ้นความถี่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไอ้
488ก็จ่ายเท่าเดิม
เพื่อทดสอบลิงก์บ้านผือนะครับ
บอร์ดที่เราใช้ที่เป็นโฮมอ่ะ
อยู่ไหม Hotel Sierra 4
ผมมองว่ามันไม่ถึงทาง
ใช่นี่เบอร์เดิมเบอร์
ขออภัย
เดียวกัน
Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta ครับ
แต่ทีนี้
ซิมตามมา3ซิม
มันเทคโนโลยีมัน
ให้ลูกไปซิมหนึ่งให้ลูกแบบใช้
เก่ากลางใหม่
ใช้ Wi-Fi
เน็ต
มันผสมผสาน
อย่างเดียวตรงกลาง
ใช้เน็ต
กันอยู่ตรงกลางไง
ใช้เน็ต
ครับแล้วก็ทำ
เข้าใจอยู่ก็รับชัดเจนนั่นล่
บางทีมันยังเหมือนยังไม่พัฒนา
ที่ผมได้
แต่ว่าซิม
ะ
โกอย่างดีที่
ที่สองจะเสีย
เข้าใจอยู่
ดูแม็กเลอร์เลย
อืม
มันไม่เหมาะกับ
เหมือนเสียค่าซิม
นะครับ
ทางเลย
มี background มาด้วย
ไม่เหมาะเลย แต่เป็นบอร์ดที่สองเหรอเนี่ยหรือว่าแบบ
ก็ว่ามี background มาด้วยก็แยกแยะได้ครับชัดเจนนั่นแหละแต่มี background มานะครับ
เออ ของบ้านเราประมาณ 5 นิ้ว
ก็ลองไม่มี background นะเสียงใสกิ้งนะครับท่าน
อยู่ 5 นิ้ว
background มัน
มันใช้
เสียมันลูก
Test test test
ก็นี่แหละ
เอา test อยู่
เสียมันลูก
ครับครับกำลัง test อยู่ในห้อง
ไอ้จอที่เห็นนี้ก็คือมีลูก
รับ
ใช่ใช่ใช่
ในห้องเรียก safe house
จริงๆก็เหมือนว่าถ้าเป็นเขาไม่อยู่
เหมือนกันเป็นบอร์ดเหมือนกัน
นะครับ
เพียงแต่ว่ามันที่เจ้าเขาทำแบบเข้าไปใน
มีอยู่ 8 9 สถานี สนทนาไฮเฮคุยเรื่องลิงก์อยู่ ครับท่าน Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta มีข้อความจะคุยกับทางบึงกาฬบึงโขงหลงไหม นะครับ Hotel Sierra 4 Whiskey Kilo Bravo กำลัง drive mobile อยู่ครับตอนนี้เรียนเชิญครับ
จอนี่
ผ่าน
เพื่อผมจะได้
บอกเหเลย
เท่าไหร่นะ
เช็คสัญญาณของท่านด้วยครับขอบคุณครับ
150
1,150
นะพี่เอาไปใช้ก่อนว่า
ครับผมคีย์สุดท้าย
ให้เอาเลยแลกกัน
ก็นี่
โอเคแล้ว
เข้าไปดิ
แลกกัน
เออ
แลกกันนะ
ได้กับอะไรวะพี่
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ conference ตานีกรุ๊ปไทยแลนด์นะฮะ conference QRK5 Thailand นะวันนี้ก็มานัดเจอกันนะฮะ มาพูดมาคุยแล้วก็มา test นะฮะอุปกรณ์ต่างๆ ที่อย่างนี้ก็คือท่านEcho 20 Hotel Quebec Victor นะฮะ
จอร้อยครับ
เจ้าของอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าตลกอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ผมเยอะมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ
ครับตรงนี้แหละครับที่